เครื่องแน่นอน <laughs> เรื่องความแรงนะครับ ประมาณนี้เดิมๆก็เข้ามาได้นะฮะเข้ามาฟิตเครื่องหรือเปลี่ยนแค่ข้าง open ชามอะไรเงี้ยนะครับผมเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องก็มีนะฮะ หลักๆก็จะเป็นอะไรนะพี่ speed oil
ใช่ speed oil
เป็น speed oil อืมน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายครับมี service ครบเซตเลยนะครับ ก็เข้ามากันได้นะฮะนี่ดูจากผลงานนี้เดียวนะฮะ อันนี้รถที่จอดนี่เป็นรถลูกค้ามาเลยนะฮะ คันนู้นก็ใช่นะฮะ ตัวแรงนะครับสีแดง นี่หมดเลยนะฮะ อันนี้ช่างไม่ให้ลำเนาะ <laughs> ทำไม่ทัน
ใช่ ไม่ได้ลำทำไม่ทัน
<laughs> อืม ประมาณนี้
ลำบ้างเป็นบางคัน
อืม โอเคครับนี่ครับตามนี้เลย